สาวคิมเบอร์ลี่นะครับอัพรูปลง IG ได้สวยสง่างามมากๆ ซึ่งโพสต์นี้นะครับเจ้าตัวเนี่ยอยู่ที่ทะเลจังหวัดกระบี่นั่นเองครับ คือโพสต์นี้ของสาวคิมเนี่ยสวยมากๆเลย ถึงขั้นมีแฟนคลับมากมายเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีหนุ่มหมากปริญเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ด้วย ซึ่งหนุ่มหมากปริญเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ว่าใครอะซึ่งสาวคิมเนี่ยก็ยังคอมเมนต์โต้ตอบหนุ่มหมากปริญไปด้วยนะครับว่า ลืมง่ายเนอะสำหรับโพสต์นี้ของสาวคิมนะครับสาวคิมเนี่ยแต่งตัวได้สวยสง่างามมากๆเลย กับชุดเดรส แถมเจ้าตัวเนี่ยยังถ่ายรูปอยู่ที่ริมชายหาดทะเลด้วย เราไปส่องคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นกันบ้างดีกว่านะครับ ก็มีแฟนคลับมากมายเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นสวยไม่เกรงใจทะเลเลย แล้วใครจะไปมองทะเลกันล่ะ โอ้โห โอ้โห ชุดชายหาดแหละ ทะเลปั่นป่วน ได้นี่ ไม่ผิดเพี้ยน คนสวยแสงสวยวิวสวยมาก คืนแห่งความสวยคิมมี่ สวยเกินสวยมากสวยที่สุดในโลกเลยค่ะ สวยเกิน สวยมาก สวยหวานมากที่สุดค่ะ สวยมาก นี่ชุดเที่ยวทะเลเหรอลูก สวยฉ่ำมากแม่เอ๋ยสวยมาก จากที่เราอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็จะมีแฟนคลับเนี่ยชมสาวคิมว่าสวยจำนวนมากเลย ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยยังมีคอมเมนต์ที่เป็นทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ รวมไปถึงอีโมจิหัวใจ ก็มีอีกเยอะเลยด้วย เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาวคิมเบอร์ลี่เนี่ยสวยจึ้งๆมาก